คราวนี้อีกเรื่องนึงมาดูบุคคลที่ save ตัวเองจริงๆเนาะอันนี้เราลองมาเทียบกับชีวิตของเราเลยนะว่าเรากับเธอผู้นี้มีต้นทุนต่างขนาดไหนเธอผู้นี้เรียกว่าต้นทุนติดลบเลยก็คือว่าไม่ได้เป็นอิสระในชีวิตของตัวเองเนาะคือเกิดเป็นทาสเป็นทาสเป็นทาสให้เขาใช้แล้วสมัยก่อนเนี่ยทาสคือทรัพย์สินอย่างหนึ่งของผู้เป็นนายนะรวมถึงชีวิตด้วยจะให้อยู่จะให้ตายก็ทำได้หมดนะทาสผู้นี้ก็อาศัยอยู่ในบ้านพราหมณ์ผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นเศรษฐีวันหนึ่งพราหมณ์ผู้นี้ก็ได้แต่งหญิงสะใภ้เข้ามาเนาะเอามาอยู่ที่บ้านแล้วหญิงผู้นี้ก็เป็นหญิงที่เขาเรียกได้ว่ามีโทสะจริตเป็นคนขี้โมโหนี่แหละพออยู่ไปนานเข้าก็เลยเริ่มออกฤทธิ์เนาะโดยเฉพาะกับนางทาสผู้นี้ทาสผู้นี้มีชื่อว่าราชุมาลานี่แหละแต่ว่าทำไมถึงชื่อว่าราชุมาลาเลยจะว่ากันพอเห็นหน้านางทาสผู้นี้ทีไรเนี่ยยังไม่ต้องมีความผิดเลยนะก็โมโหขึ้นมาเฉยๆอย่างเงี้ยแหละทั้งด่าว่าทุบตีทำลายเนาะแล้วเวลาจะตีเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหต้องมีการดึงผมนะกระชากผมมาแล้วก็ตีพัวพัวทำอย่างเงี้ยทั้งที่ไม่มีความผิดอะไรนางราชุมาลาทรมานมากเลยก็มีความคิดว่าตอนที่นายหญิงตีแล้วเนี่ยนายหญิงเนี่ยชอบดึงผมเราก็เลยมีความคิดว่างั้นเราไปโกนผมที่หลังบ้านดีกว่าหัวโล้นเลยนะไม่ได้ออกบวชนะโกนประชดนี่แหละกะว่าพอไม่มีผมแล้วเนี่ยนายหญิงจะได้ไม่กระชากผมไปตีแต่พอมาเห็นโอ้โหโกรธยิ่งกว่าเก่าอีกไปเอาเชือกมารัดหัวแล้วก็กระชากเชือกนะแทนผมแล้วก็มาตีตีตีนะตีแล้วก็สั่งว่าห้ามเอาเชือกออกจากหัวนะให้เอาเชือกนี้ผูกไว้ที่หัวตลอดนี่แหละชาวบ้านชาวช่องเลยเรียกนางว่ารัชชุมาลาคือผู้ที่มีเชือกเนี่ยเป็นพวงมาลาอยู่ที่หัวนั่นเองเนาะบุญเก่าของนางส่งผลก็คือว่าในก่อนย่ามรุ่งวันหนึ่งเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแผ่ข่ายพยานไปเห็นนางรัชชุมาลาเนี่ยอยู่ในข่ายพยานว่าถ้าพระพุทธองค์เนี่ยไปโปรดนางก็จะมีดวงตาเห็นธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็เลยเสด็จไปนั่งสมาธิรออยู่ที่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง